มามามา
บลัดครับผม อ๋อ
คุณเห็นวะ
โอ้
เห็นบ่
เอาอยู่ไหน
นี่แหละ
ใส่ถุงแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย <laughs> นี่ เรียบร้อยครับ
หมดแล้ว
เรียบร้อย มาทัน <laughs> มาทันครับพี่น้อง
กระโดดเนี่ย
อย่าใส่มีดเป็นเด็ดขาด
ลงไปโว้ยน้อย
เห็นยัง
ฟันแล้วนี่มันตื่นนะ
มาแล้วครับพี่น้อง
อย่าใส่มีด
เสียนซุ่มครับพี่น้องเลย
อยู่หันน่ะ
ต้องเล่น
ได้บ่อยไป
อยู่นี่ดอกบัดนี้
ยังไงนะกบดิ
ไปเจ้าคือบ่เอาไม้แง่ลง ไม่นะไม่
เครียดครับพี่น้อง
มันสิลงบ่
โอ้เอาอีกซิมเลยไหม
พอมีอยู่สองคอนี่ ออกมาหนีเลยมาหนีเด้
ไอ้หนูได้ป่ะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้พูดนะ
ได้ ผมสมนะ
มา
นี่ไอ้อนุพันธ์ครับพี่น้อง
มามามา
ประหลัดครับผม อ๋อ
เห็นบ่
โอ้
เห็นบ่
เอาอยู่ไหน
นี่แหละ
เนี่ยลงไปนี่นะที่แรก
ครับพี่น้องเลย
ย่างขึ้นมาเรียนลงบัดปลาดุกเราก็ได้ทำนะ
มีตูงไงครับ
เลยถ่ายคลิปเลย
นี่
เอาอยู่แต่น้ำเมียงนี่ตี
แน่นอน
เต็มทุ่งพายครับ
ปลาดุกลงไปแล้ว
โคตรโผ
นี่พี่น้อง
เอาเจ้าน้ำเมียงเนี้ย
เนี่ยเราเอาทหารขึ้นมานี่
ไอ้หนูพันครับ
น้ำหาทุ่มบ่เห็น
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มีแต่ผู้มันๆครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่ ประหลัดครับพี่น้อง ปลาเต็มทุ่งพายครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งปลาให้สังเปครับ
วันนี้อยู่คนน้ำเลิกบัดนี้
เลิกไปยังเลิกตัวใหญ่เด้
เดี๋ยวผมพาเบิ่งปลาให้สังเปก่อนปรากฏไงครับพี่น้องเลย ของไอ้หนูเต็มทุ่งพายครับ
ไปเอาขึ้นไปดักอยู่เถอะผู้เดียวว่าไป
นี่ ตอนนี้เปปรากฏไงครับพี่น้องเลย
ไปแต่ไปค่อยเอารถขึ้นไปจอดถึงเที่ยงไปอยู่พุ่น
เอาอีกนะ
วันนี้เราเสียนเพื่อนเรา
ก็บลงล็อกนี่นะ
ออกลาแบบมีซุ่มครับ
โอ้ ไปยืมเขามาก็เจ้ามาเนี่ย
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมไหมล่ะครับ บ่าวฮังรินถิ่นอีสาน
อ้าว
วันนี้ เราเสียนเพื่อน มาออกลา ปลาบืนครับพี่น้องฝนตกเสาไหม
เอาเขาไกลไปเอา
ได้สังเปกำลัง กางแห่ดัก
เสียไปซะ
ปลาอยู่ครับ เนี่ยมันนี้ลงมาลำร่องน้ำนะครับผม มื้อนี้อาวุธคือซุ่มเนาะไอ้เบเนาะ ซุ่มครับพี่น้อง
ซุ่มกับแพ้
นี่ สบายก็มาครับ ซื้อมาแบบใหม่ได้นะเพิ่นนะ <laughs>
ใส่จุ่ม
อีก
ใส่ปากก็บ่ใส่มีด
สองสามคนเพิ่นอยู่ข้างล่างครับพี่น้องเดี๋ยวผมมีถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งให้สังปีกำลัง ดักปลากลางแห่ดักปลาก่อนครับ <coughs> ปรากฏตกไงครับผม ฝนตกเสาไหม น้ำกำลังมาครับ สูตรนี้ ได้ไหลใส่บ่เนี่ยเป
ไว้ไล่ไปไล่มาไล่มาจะถึง
เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้นะ กินไป
ให้ถึงไปกลางด่างแล้วครับพี่น้อง น้ำลึกครับพี่น้องเลย เราขึ้นไปเบิ่งใต้ท่อไล่ปลาลงไปข้างล่างครับ
เอาบ่ไฟมัน
พอแล้วครับพี่น้อง
ไม่เพียตาแดงก็คืออ่ะ
ไอ้ปีพ่อปรากฏแล้วครับ
อีกตัวนึงอ่ะ
ลงเลย ลงน้ำเลย ปรากฏมาทอนอยู่นี่แล้วครับพี่น้อง นิ่งแล้วครับ ได้ทัน ทันอยู่ทันอยู่ เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม
โอ้ยบ่ทัน
บ่ทันดิ โอ้ย บ่ทันครับพี่น้อง
ทันแล้ว
สามตัวครับพี่น้อง
เจ้าตัว
เห็นแล้ว
ปรากฏครับ อันนี้แหนมบ่เห็นเด้อพี่น้องเห็นเหมือนนั้นเห็นเลย นะครับมองไฟอยู่นะสามตัวไว้ไปนำกันเลยครับ
แต่ว่าเอ๊ะจังแล้ว
ยังไง
มีปัญญาอ่ะ
ได้แต่เบิ่ง ไม่มีปัญญาเอาครับ
โดดลงไปก็เปียกสิพี่
มันเลิก
แต่ก็ได้
ถึงเลิกถึงน้ำไหล ไหลต้อนมันลงไปพุ่นเนาะ
ถ้ามีไหมนะจะ
นี่นะปลาคอ
โอ้มันบ่ได้
เอาไหม
เอา
ลงไปค่อยๆลง ค่อยๆลงนิ่งแล้วนะเป๊
ไม่นั่นก็บ่ทันหรอก
ปลาคอครับพี่น้อง
ลุงก้าวไปนี่ยังมิด
ค่อยๆลง
เห็นบ่นะไปแล้ว
สนแล้วสนแล้วสนแล้ว
เห็นไหม
บ่ทันบ่ทัน
เดี๋ยวเห็นบ่ไปลูกนำไปนำไป
นำไปนำไป ปลาคอครับ
อันนี้
ค่อยๆให้มันซนก่อน
มาส้นแล้วมาส้นแล้ว
คอครับตัวงามเติบอยู่ครับพี่น้อง
ยาเดี๋ยวสู้หักยา
สนแล้วไอ้เป๊สนใบตองแล้ว เห็นแต่หางครับ
นี่มันก็ทำเหมือน
ค่อย
นั่นรถเด้
ๆเรียบร้อยครับ
บ่
เรียบร้อยครับ
บ่ได้
ทันอยู่ดอก
บ่ทัน
โอ้ยบ่ทันแล้วโดดเอ้ย
บ่ทันดิ
โอ้
ถึงหางกันแล้ว ถึงแค่หางกันแล้ว
ขนาดมันซนอันนั้นเนี่ยนะ
ลงไปเนาะ
บอกค่อยๆเอา
อันนี้เรา หักกัน
บ่ทันครับ บ่ทันครับพี่น้อง
กระโดดเลย
พี่น้องเบิ่งเอารถเด้อมาได้บ่ไปปลาดอกเด้อวันนี้
ปลาคอครับ เดี๋ยวเอาไหมครับพี่น้อง ปูแม่ไข่ครับพี่น้อง ลูกเตรียมท้องเลยครับเดี๋ยวปล่อยมันกันครับ ปล่อยมันไปเลี้ยงลูกครับ บ๊ายบาย
จะย้อนคืน
จะย้อนคืน
ย้อนคืน
ครับเดี๋ยวเบิ่ง
มันบ่ลงจะย้อนคืนทางไรนะครับไล่ตัวมือย้อนคืน
มึงไอ้หนูครับ
เขาเห็ดไว้เนี่ยมันย้อนคืนแห้งเข้าปลาหมดเลย
มาที่จะได้สักทัน
สักมันเวลามันหยุด
มันนี่หยุด น้ำนิ่งๆซะนี่นะ
บอกเป็นเราแล่นไปปุ๊บมันนี้เขาก็แยงนำไปแยงไปซิ
ครับ
เขาจะผมสักตอนมันแล่น
น้ำหยุดก่อนดิ
แมนขันแล่นจังเลยสักก็พนัน มันนี่มาหยุดมันนี่หยุดของมันเองว่าแต่เขาแยงไปให้ทันนั้น
ปลัดมาเองครับได้เพิ่มเยอะนะ โอ้โห มาหนักมาเนี่ย มีแต่ปลากดครับพี่น้อง
ต้องให้มันหยุด ทันมันหยุดประทานมัน
ปลัดมาเองครับผม กบไอ้หนูครับพี่น้อง อู้ตกไง อู้ ไอ้หนูมานี่ลีครับ เอาไปปนครับพี่น้อง เห็นโตแล้วครับพี่น้อง
ช่วงมันล้างสายตาเนี่ยเขาไม่เห็นมัน
เงี้ยเลย
เนี่ยแต่ตัวน้อย เอาไปนั่นเบิ้ง
ครับ อู้เรียนไว้
แล่นไว้เนี่ยเห็นปะ เนี่ยนี่ตัวน้อยคือนี่ให้มันไปไปใช่
โอ้ให้มันเวลามันหยุดดังซักมาครับ
แม่น นี่อันนี้มันไปตัวน้อย
พี่น้องอะไร
เนี่ยตุ่ม
ไว้ถ่วนน้ำขึ้นไปแล้ว
แล้วเขาแยงไปใช่ อันนี้ไปปั๊บนี่แหละเวลามันจะลงส้นก็ลงส้นไม่ไง เนี่ย เนี่ยมันขึ้นไปนะ เนี่ยมันจะหายอยู่ป่ะเนี่ย ทีนี้จะหายแล้ว
เข้าป่านะ
หายปุ๊บนี่ก็มันก็จะเรียงเนี่ย
เข้าป่าแล้วครับพี่น้อง
บางที่มันบ่เห็นบ่ทันนะ
เห็นอยู่
วันนี้ตัวน้อยเดี๋ยวมันต้นเกิดไปไง
เข้าป่าไปแล้วครับตัวหนึ่งปรากฏน้อย เอาบ่ทันครับผม เอาละครับ
นี่เร็วเร็วเร็วมาเร็ว
เอาละครับพี่น้องเห็นตัวแล้วอู้ตัวไงครับ
เดี๋ยวไปถึงไอ้อองใส่ถึงไอ้ออง
ตัวไงครับ
ฟักคอเลยไอ้ออง ใส่ฟักคอเลย
เอาแล้วครับรัดกันแล้ว
ฟักคอเลยไอ้ออง ไปอยู่ฟักทองเลย
บลงหรอกวะ
อยู่ฟักทองไว้ เห็นปะ
พอไป อ๋อ รัดกันแล้วครับพี่น้อง
แต่มันหักแล้วล่ะ
อยู่ปักทอเป็นแห่ครับ อยู่ข้างล่างเป็นซุ้มครับ
เดี๋ยวให้ฮอดทุนไป ฮอดทุนแทนบ่
เห็นเขาโตที่3ตัว
เอาแน่นไปแล้ว ปัดปัดนั่นสิ โอ้ยกันเข้าไปรุ่นกับหมีมันมี3ตัวนั่นดิ
บอสขี่ไปแท้
คนนางมาเขาท่านเข้าคอพี่แล้ว
มันคือไว
บ่ไหวปานนั้นหรอก
ขึ้นมารถ นำขึ้นไปตรงนั้น
ยังเห็นเข้าคอแค่3ตัว
บ่ทันครับพี่น้อง เจอตัวแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย
ถึงบ่ ข้างบ่
อยู่
เดี๋ยว มันมิด
โอ้มัน
จูบเนาะมันทึกสักบุทึกกันนะ เดี๋ยว อยู่
ดูครับพี่น้องเลย
จับน้ำอะไรมันอันตราย
นี่ปักมือเหรอ
แม่ ความ อันตรายสูงมาก ถือ พลาดเลยเดี๋ยวกับ
<laughs> นี่ มาเรื่อยๆครับพี่น้องปรากฏ ไปแล้ว กดน้อยครับผม
ตัวเล็ก
เสียว
อันตรายของมัน อันนี้อันตราย
อีกหนึ่งแต้มครับผม
สุดยอดครับ
มันต่อเนื่องครับ ต้องไล่เบิ้งดีๆครับพี่น้องเพราะว่าน้ำไล่เบิ้งเนี่ย เอายากครับ ไปต่อครับผม